เมื่อ สาม วันที่ผ่านมาครับผมก็มีการอัปเดตตัวละครของอุลตร้าแมนอาร์คตัวใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นหุ่น เอ ไอ นะ มีชื่อว่า ยู พี นั่นเองครับผม ยู พี เนี่ยมีชื่อเต็มว่า ยู พี The Robot นะครับ มันคือหุ่นยนต์สนับสนุนอัตโนมัติที่ติดตั้ง เอ ไอ นะ มันชอบพูดว่า ยู พี เริ่มทำงานแล้ว มันมาพร้อมกับกล้องที่ดวงตาทั้งสองข้างและหน้าอก มีโทรโข่งอยู่ตรงกลางหน้าอกนะครับ ไฟบนไหล่ด้วย รวมถึงแขนที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ และหัวฉีดหลายแบบพร้อมฟังก์ชันทุกประเภท โดยรวมแล้วมีอุปกรณ์มากมายเลย นอกจากนี้ส่วนหัวและส่วนลำตัวเนี่ยมันสามารถแยกออกจากกันนะฮะเพื่อรองรับเพื่อนที่สคริปต์ U-Bot ด้วย ซึ่งส่วนหัวเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นโดรนนะฮะและจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทะเลหรือทางอากาศ และ P-Body เนี่ยซึ่งเป็นส่วนของร่างกายเนี่ยทำหน้าที่ทุกประเภทบนพื้นเลย ส่วนสูงของ ยู พี เนี่ยจะสูงที่ สอง เมตร แล้วก็น้ำหนักเนี่ยหนักถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมทีเดียวนะทุกคน ส่วนที่ใครๆเนี่ยรอว่าเฮ้ยอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยฉายเมื่อไหร่ หก กรกฎาคมครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ รอชมได้เลยทุกคน เดี๋ยวจะมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนทุกคนเบื่อแน่นอน พอถึงวันฉายจริง เออ ฉายที่เหอะ ประมาณนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย
ウルトラマンアーク。